เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นนิสสันนะครับนิสสันซันนี่นีโอ ปี 2005 ครับ เครื่องเกียร์ดีสีสวยรถเดิมๆในราคามอไซค์ครับ 39,000 บาทเท่านั้นเอง คุ้มค่าเกินราคามากครับ รูปลักษณ์รูปทรงสวยงาม พร้อมใช้นะครับ เครื่องดีเกียร์ออโต้แอร์เย็นเล่มครบครับ เป็นโฉมท้ายนีโอหน้าเทียน่าล้อแม็กนิสสันเดิมโรงงานนะครับ เดิมยันแม็กครับพร้อมใช้กันอีกยาว บอดี้เดิมๆเช่นกัน หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีรอยชนหนักนะครับ ภายในยังโอเคครับ เบาะมีขาดบ้างครับ แผงประตูแผงคอนโซลตัดลายไม้สวยหรู VIP หุ้มเบาะหน่อยก็สวยครับ หุ้มทั้งคันก็หลักพันเท่านั้นเอง ห้องเครื่องเดิมๆเช่นกันคันหน้าบางๆ บอดี้ดีครับ ไม่มีรอยชนหนัก พิกัดดูรถอยู่ปากเกร็ดนนทบุรี สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ติดต่อโดยตรงได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ